สวัสดีครับ เริ่มแล้วนะครับ มาตรการและโครงการใหม่ๆ มีโครงการไหนบ้างวันนี้ผมรวมมาให้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะใช้สิทธิ์ตัวไหนดีนะครับที่เหมาะสมกับตัวเราเองนะครับ สิทธิ์แรกนั้นคือมาตรการช็อปดีมีคืนครับ อันนี้ต้องมา number one เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยกำหนดให้ผู้มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลสามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 40,000 บาทครับ มาตรการที่ 2 เป็นมาตรการลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างปี 2566 โดยลดภาษีให้ในอัตราร้อยละ 15% ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของภาษีปี 2566อย่างที่ 3 ครับ มาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาทต่อคนนะครับ เป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็ม โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ รายละเอียดอันนี้นะครับ เพื่อนๆหาดูได้ในคลิปในช่องเลยนะฮะ มีพูดถึงไว้เยอะมาก อย่างที่ 4 ครับ สายการบินลดราคาเครื่องบินภายในประเทศลง 20% ครับ จากมาตรการปรับลดภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องบินไอพ่นที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศโดยจะลดอัตราภาษีตามปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่บินในประเทศจากลิตรละ 4.762 บาทเหลือลิตรละ 0.2 บาท มีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคมถึง 30 มิถุนายนครับ จึงเป็นผลทำให้สายการบินนั้นลดค่าเครื่องบินภายในประเทศลง 20% ครับ อย่างที่ 5 ครับ มาตรการตรึงราคาน้ำมันทุกชนิดเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาถึงวันที่ 3 มกราคมครับอย่างที่ 6 ครับ ยังคงให้ราคาขายส่งน้ำมันหน้าโรงกลั่น LPG นะครับที่ 19.9833 บาทต่อกิโลกรัมครับ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งมีกรอบเป้าหมายเพื่อให้ราคาขายปลีก LPG นั้นอยู่ที่ประมาณ 408 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัม โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับ อย่างที่ 7 อันนี้สำคัญมากเลยครับ ลดภาระไฟฟ้าในช่วงวิกฤตราคาพลังงานโดยตรึงอัตราค่าไฟฟ้า 4.72 บาทต่อหน่วย ไปจนถึงไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 ครับ หรือในช่วงการคำนวณค่า FT งวดมกราคมถึงเมษายน 2566 มาตรการต่อไปครับ เปิดให้วิ่งฟรีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ 7 วัน ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ ถึงเที่ยงคืนวันที่ 4 มกราคมต่อไปคือมาตรการช่วยลูกหนี้แล้วครับสำหรับลูกหนี้ที่เข้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้กับบยศ.ผ่อนน้อยเบาแรงลดค่างวดชำระเหลือ 20% ของค่างวดเดิม ขั้นต่ำ 500 บาทต่องวด สูงสุด 6 งวด ที่ยื่นคำขอระหว่าง 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2566 ครับต่อไปคือสินเชื่อ 2 ล้านบาทสำหรับเพื่อที่อยู่อาศัยนะฮะผู้ประกันตนระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 ดอกเบี้ยต่ำจำนวน 15,000 คน 26 ธันวาคมถึง 5 มกราคม 2566 ครับกยศ.ลดหนี้ลดเบี้ยปรับลดเงินต้นขยายเวลาถึง 30 มิถุนายน 2566 ส่วนลด EMS ในประเทศ 49-48% สำหรับประชาชนที่ใช้บริการแบบ Walk-in ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมถึง 5 มกราคม 2566 และสุดท้ายจากรัฐบาลก็คือกิจกรรมเรียนรู้วิทยาศาสตร์ฟรี 27 ธันวาคมถึง 8 มกราคม เช่น อวพช คลอง 5 ปทุมธานี เดอะสตรีทรัชดากรุงเทพ เชียงใหม่ และโคราชครับ นี่ก็คือการรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ตามระยะเวลาที่ระบุไว้นะฮะ กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ มีอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ